อันดับที่ 6 นักการตลาดครับ นักการตลาดตรงนี้เงินเดือนเฉลี่ยตอนนี้ที่อเมริกา ก็ธรรมดาธรรมดาครับ ประมาณ150,000นะครับ อันดับ 5 ครับ บ้านเราพยาบาลเงินเดือนประมาณเท่าไหร่นะครับเราเฉลี่ยสัก20,000ได้นะฮะ20,000ถึง30,000นี่พอไหวอยู่ ที่อเมริกาก็160,000นะครับ อันดับ 4 art มาแรงเหมือนกันนะครับ ใครที่สนใจเรื่องของด้านงานด้านออกแบบ เรื่องของกราฟิก 3D Animation ต่างๆนะครับ เรื่อง Art Director ต่างๆ อยู่ที่ประมาณ 200,000 อันดับ 3 นี่ก็คือคุณหมอ ที่อเมริกาเฉลี่ยอยู่ที่ประมาณ 220,000นะครับ อันดับ 2 ครับ อาชีพนี้เกี่ยวข้องกับเรื่องของการจัดการทรัพยากรมนุษย์ครับ ที่อาชีพนี้เงินเดือนสูง เพราะว่าธุรกิจตอนนี้เข้าสู่ในยุคของธุรกิจที่เป็นผู้นำคือธุรกิจด้านบริการ ถ้าเกิดใครมีโอกาสได้เรียนรู้ด้านนวัตกรรมนะครับ Product Innovation ตอนนี้เนี่ยเริ่มล้าหลังละ เขาจะปรับเปลี่ยนใหม่ครับ เทรนด์ของโลกจะเข้ามาสู่ Service Innovation หรือนวัตกรรมด้านบริการ ฉะนั้นบริการส่วนใหญ่ใช้คนครับ การจัดการคนก็เลยมีค่าอย่างมหาศาลเลย ฉะนั้นเรื่องของ Human Resource การจัดการทรัพยากรมนุษย์ฝ่ายบุคคลเนี่ยนะครับ อนาคตใครทำได้ค่าตัวจะสูงมาก นี่คืออาชีพที่เกิดขึ้น ส่วนอันดับหนึ่งครับ อันนี้อาชีพเดียวกับพี่มาร์คซักเคอร์เบิร์กนะครับ เจ้าของ Facebook ต้องบอกเลยครับ เทรนด์ของเรื่องของตอนนี้คือเรื่องของเทคโนโลยีครับ เป็นเทรนด์หนึ่งที่แรงมากๆของโลก ตอนนี้โลกของเราขับเคลื่อนไปข้างหน้า เทคโนโลยีเป็นตัวนำเกือบทั้งทุกอย่างนะครับ เดี๋ยวจะค่อยๆเล่าไปให้เห็นฟังว่าเฮ้ยเทคโนโลยีมันมานำขนาดไหน และเทคโนโลยีเกี่ยวข้องกับอะไรบ้างนะครับ ตรงนี้จุดนี้คือเรื่องของเกี่ยวข้องกับเทคโนโลยีสารสนเทศนะครับ ที่เข้ามาเป็นเบอร์หนึ่งเดือนหนึ่งก็แค่300,000นะฮะประมาณนั้น